ครั้งหนึ่งในชีวิต ขอเชิญร่วมบวชชีปลงผม ในวาระพิเศษเฉลิมฉลองสมโภชเรือนแม่ชีไทยมณีนพรัตน์จักรพรรดินาคิน ในวันที่ หนึ่งถึงเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ รับจำนวนจำกัดทั้งหมด ห้าสิบ ท่านเท่านั้น เพื่อบูชาภพที่เกิดในกำเนิดที่มีของตน หรือผู้หวังตัดภพตัดชาติ หวังความพ้นทุกข์ พ้นยาก พ้นจากวัฏฏะสงสาร ไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป สมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ หก สาม เก้า หก สาม เก้า สี่ สี่ แปด แม่ชีธัญพร หรือ ศูนย์ แปด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า แม่ชีบุญญพร การบวชครั้งนี้เกิดจากความบริสุทธิ์ใจของท่านทั้งหลาย ผู้สละเพศฆราวาส เพื่อบวชเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา บูชาภพที่เกิดในกำเนิดที่มี หวังความพ้นทุกข์ เป็นปัจจัยหนุนนำให้ตัดภพตัดชาติ ตลอดจนถึงเป็นทุนทรัพย์แห่งการสร้างกำลังแห่งสติ สมาธิปัญญา ให้บังเกิดแก่ใจตนน้อมเจริญรอยตามพระบรมมหาศาสดา ผู้ชี้ทางแห่งความพ้นทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง ตราบเข้าสู่พระนิพพานด้วยเทอญ สา